โปเกมอนโกรายสัปดาห์ประจำวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเรามีลูเกียกับเมกาแอมฟลอสนะครับ มีการเปิดตัวฟอสมอดแล้วก็สนอม ฟักไข่มันช์แหลก และสุดท้ายการกลับมาของเดียวก้าแล้วก็เพาเกียร์ร่างดั้งเดิมนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นโฮโอกับเมกาสโลโบรนะครับกิจกรรมแก๊งล็อกเก็ตกลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง กิจกรรม PVP นะครับและมีปิกาจูชุดใหม่ให้สะสม ปิดท้ายด้วยการเปิดตัวของ Shiny Shadow ไคโอกานะครับที่มาให้เราได้ลุ้นกันแล้วก็เสียตังค์กันสำหรับรายสัปดาห์นะครับไข่ ห้า ดาววันจันทร์นะครับยังคงเป็นลูเกียกับเมกาแอมฟลอสนะครับโดยลูเกียก็เอาไปเล่น Master League ได้นะครับด้วยท่าเร็ว Dragon Tail Aeroblast แล้วก็ Fly ตัวนี้ขั้นต่ำสามคนนะครับตัวตี top หก ตัวก็ตามนี้เลยครับต่อมาเมกาแอมฟลอสนะครับตัวนี้ตีไฟฟ้าอันดับ สิบ นะครับด้วยท่า Volt Switch แล้วก็ Zap Cannon ตัวนี้ขั้นต่ำหนึ่งคนนะครับตัวตี top หก ตัวก็ตามนี้เลยครับอีเทอร์นาตัสยังไม่เข้านะครับสองตัวนี้ก็จะอยู่แค่วันจันทร์เช้านะครับก่อนที่หลัง สิบ โมงจะกลายเป็นโฮโอกับเมกาสโลโบนะครับสองตัวนี้จะมาจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาหรือว่าวันจันทร์ถัดไปนะครับสำหรับโฮโอนะครับตัวนี้เป็นไฟบินแพ้หิน สอง เท่าน้ำไฟฟ้า ซี พี ไอ วี หนึ่งร้อยนะครับ สองสองศูนย์เจ็ด แล้วก็ สองเจ็ดห้าเก้า กรณี boost อากาศ rate ออก shiny หนึ่งใน ยี่สิบ นะครับเอาไปเล่น Master League ด้วยท่าเร็ว Incinerate ท่าชาร์จ Brave Bird แล้วก็ Sacred Fire ขั้นต่ำ สอง คนนะครับตัวตี top หก ตัวก็ตามนี้เลยครับก็จะเห็นว่า แลมพาดอสเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำว่าในกิจกรรมฟอสซิลที่ผ่านมาให้จับตัวนี้ร่างหนึ่งไว้ด้วย ต่อมานะครับเมกาสโลโบนะครับตัวนี้เป็นธาตุพลังจิตน้ำนะครับแพ้แมลงมืด พืช ไฟฟ้าผีนะครับ ซี พี ไอ วี หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งสี่ห้าสี่ แล้วก็ หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด กรณี boost อากาศ rate ออก shiny หนึ่งใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับตัวนี้ PVP ไม่เก่งตีบอสก็ไม่เก่งครับแต่แนะนำว่าให้เก็บไว้แปลงเอาโบนัสเมกานะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายเพิ่มเติมสำหรับโบนัสเมกานะครับโดยเมื่อเราแปลงโปเกมอนเมกาทิ้งไว้นะครับร่างเมกาจะอยู่ แปด ชั่วโมงนะครับซึ่งระหว่างที่มันอยู่ในร่าง แปด ชั่วโมงนั้น stat มันจะสูงขึ้นก็คือทำให้โปเกมอนตัวนั้นเก่งขึ้นนะครับในการตีบอสและจะมีโบนัสเพิ่มเติมด้วยนะครับหลังจากที่มันอยู่ในร่างเมกาในช่วงเวลาที่มันเป็นเมกาตลอด แปด ชั่วโมง โดยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเมกามีสามเลเวลนะครับก็คือเมกาเลเวลหนึ่งเลเวลสองแล้วก็เลเวลสามโดยแต่ละเลเวลนะครับความแตกต่างอย่างแรกคือจำนวนครั้งที่เราต้องแปลงเพื่อที่จะให้เมกาเลเวลของโปเกมอนตัวนั้นถึงเลเวลนั้นๆนะครับสำหรับเลเวลหนึ่งนะครับจะต้องแปลง หนึ่ง ครั้งเลเวลสองจะต้องแปลง เจ็ด ครั้ง และเลเวลสามจะต้องแปลง สามสิบ ครั้งนะครับโดยเขาจะนับแค่ครั้งแรกที่เราแปลงต่อวันเท่านั้นนะครับถ้าวันหนึ่งแปลงหลายรอบอันนั้นก็นับแค่หนึ่งนะครับต่อมาโบนัสนะครับเราจะได้ลูกอมเพิ่มนะครับจากการที่เราจับโปเกมอนตรงกับธาตุโปเกมอนเมกานั้นๆนะครับโดยที่เลเวลหนึ่งเราจะได้ หนึ่ง เม็ดนะครับเลเวลสองก็ยังให้ หนึ่ง เม็ดแต่เลเวลสามเราจะได้โบนัส สอง เม็ดนะครับต่อมาคือเพิ่มโอกาสได้ลูกอม เอ็กซ์ แอล นะครับเมื่อเราจับตรงธาตุเมกาเลเวลหนึ่งไม่ให้โบนัสนะครับแต่ว่าเมกาเลเวลสองจะบวกโอกาสได้ สิบเปอร์เซ็นต์ และเลเวลสามบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาโบนัส เอ็กซ์ พี นะครับถ้าเลเวลหนึ่งเราก็ไม่ได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มแต่ว่าถ้าเลเวลสองเราจะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่ม ห้าสิบ ต่อตัวนะครับถ้าเราจับตรงกับธาตุเมกาและได้ หนึ่งร้อย ต่อตัว เมื่อถึงเลเวลสาม แล้วก็จะมีเรื่อง cooldown หลังแปลงนะครับ ก่อนที่เราจะสามารถแปลงมันฟรีได้อีกครั้งหนึ่ง โดยที่ Mega Level หนึ่งนะครับเราต้องรอ เจ็ด วันนะครับถึงจะสามารถแปลงร่างได้ฟรี ในขณะที่เลเวลสองต้องรอ ห้า วันนะครับแล้วก็เลเวลสามรอแค่ สาม วันก็สามารถแปลงได้ฟรีแล้วครับทีนี้ก็จะมี damage ที่เหมือนกันทุกเลเวลนะครับคือเพิ่ม damage เมื่อเราตีบอสโดยมันจะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเราใช้ท่าตรงกับธาตุที่แปลง Mega นะครับแล้วก็บวก สิบเปอร์เซ็นต์กรณีที่เราใช้ท่าไม่ตรงนะครับโดยโบนัสพวกนี้จะได้ต่อเมื่อโปเกมอน Mega ออกมาต่อสู้นะครับก็คือจะได้โบนัสทั้งตัวมันเองก็จะได้โบนัสและคนอื่นๆที่ตีอยู่ด้วยกันในห้องบอสห้องเดียวกันก็จะได้โบนัสด้วยนะครับยกเว้น สาม ตัวนี้นะครับ Primal ไคโอกา Primal การ์ดอนแล้วก็ Mega เรควาซ่าที่ไม่จำเป็นต้องออกมาสู้ก็ได้โบนัสนะครับแต่ว่ามันต้องอยู่ในปาร์ตี้ต่อสู้นะครับถึงจะสามารถได้โบนัสนั่นแหละครับถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงบอกว่าโปเกมอนทุกตัวนะครับเก็บไว้แปลงเอาโบนัส Mega นะครับสำหรับตัวนี้นะครับตีขั้นต่ำสองคนครับตัวตี top หก ตัวก็ตามนี้เลยครับสองตัวนี้จะอยู่ทั้งสัปดาห์นะครับไข่ Shadow ห้าดาวเป็น Shadow เรจิล็อกนะครับตัวนี้ PVP ไม่เก่งตีบอสไม่เก่งขั้นต่ำสี่คนตัวตี top หก ตัวก็ตามนี้เลยครับสองตัวนี้ก็จะมาวันเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ว่าจะมีอีกตัวหนึ่งขึ้นมาแทรกซึ่งไม่แน่ใจว่าเรจิล็อกจะอยู่หรือเปล่านะครับโดยกิจกรรมแก๊งล็อกเก็ตจะเริ่มเที่ยงคืนวันจันทร์นะครับโดยจะมาตั้งแต่วันจันทร์เที่ยงคืนจนถึงวันอาทิตย์ตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้านะครับโบนัสกิจกรรมนะครับแก๊งล็อกเก็ตปรากฏตัวมากกว่าปกติ เราสามารถใช้ ที เอ็ม ในการเปลี่ยนท่า frustration หรือว่าระเบิดอารมณ์ออกได้นะครับเมื่อเราตี Shadow Raid เราก็มีโอกาสได้ ไอ วี ที่หลากหลายขึ้นนะครับและเป็นครั้งแรกที่เปิดตัว Shiny แซนลาดิดนะครับจากการฟักไข่ นอกจากนั้นเราจะมี Special Research หรือว่างานวิจัยพิเศษที่ทำให้เราได้ Rocket Radar ดำแล้วก็เอาไปจับ Shadow กิราติน่าได้นะครับนอกจากนั้นจะมีการเปิดตัว Shadow Raid ที่เป็น Shadow ไคโอกานะครับวันที่ สิบหก และก็ สิบเจ็ด มีโปเกมอน Shadow ใหม่ สี่ ตัวนะครับที่มีโอกาสได้จากลูกน้องแก๊ง Rocket และ Raid Shadow ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สี่ ตัวบนคือไข่ Shadow หนึ่ง ดาว สาม ตัวล่างคือไข่ Shadow สาม ดาวสำหรับ Shadow กิราติน่านะครับตัวนี้ตอนที่เราเริ่มกิจกรรมนะครับจนถึงวันที่ สอง กันยาตอน เก้าโมงห้าสิบเก้า จะมีงานวิจัยพิเศษแจกนะครับยังไม่ทราบว่าชื่ออะไรที่จะให้รางวัลเป็น Super Rocket Radar โดยเราจะใช้ Rocket Radar ดำอันนี้นะครับในการหาซากากิซึ่งเมื่อคุณกดใช้เรดาร์ดำมันก็จะเป็นการสแกนแผนที่ตามนี้ครับแล้วก็จะโชว์ตำแหน่งที่มีโอกาสเจอซากากิแต่ว่าตำแหน่งพวกนี้บางทีก็จะเป็นลูกน้องปลอมตัวมานะครับซึ่งวิธีที่จะทำให้เจอแน่ๆคือบอลลูนที่ปรากฏขึ้นหลังจากที่เราเปิดใช้เรดาร์ดำจะกลายเป็นซากากินะครับซึ่งพอเราได้เจอแล้วเราก็สู้แล้วเราชนะเราจะได้จับ Shadow กิราติน่านะครับโดย Shadow กิราติน่าจะอยู่ไปเรื่อยๆนะครับกับซากากิจนกว่าจะมีกิจกรรมแก๊งล็อกเก็ตครั้งถัดไปนะครับสำหรับ Shadow กิราติน่านะครับตัวนี้ตีผีอันดับ เจ็ด นะครับด้วยท่า Shadow Claw แล้วก็ Shadow Force PVP ได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาบอกอีกทีนะครับและไข่ Shadow ห้าดาวนะครับจะเป็น Shadow ไคโอกาเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาวันเสาร์ตอนหกโมงเช้าจนถึงวันอาทิตย์ตอนสี่ทุ่มนะครับสำหรับ Shadow ไคโอกาที่จะมาเป็นบอสนะครับตัวนี้เป็นธาตุน้ำแพ้ไฟฟ้าพืช ซี พี ไอ วี หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แล้วก็ สอง เก้าสามเก้า กรณี boost อากาศ rate ออก shiny หนึ่งใน ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เอาไปตีน้ำอันดับ สาม นะครับ ด้วยท่า Waterfall แล้วก็ Origin Pulse ตัวนี้ขั้นต่ำ สี่ คนนะครับ ตัวตี top หก ตัวก็ตามนี้เลยครับสำหรับ Shadow Kyogre อันนี้ผมเสริมให้นะครับ ตัวนี้เป็นอันดับ สาม นะครับ โดยที่อันดับ หนึ่ง จะเป็น Primal Kyogre ใช้ท่าเดียวกัน อันดับ สอง เป็น Mega Swampert ด้วยท่าเร็ว Water Gun ท่าชาร์จ Hydro Cannon และอันดับ สาม ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ เป็น Shadow Kyogre ซึ่งเวลาที่เราจะปั้นทีมธาตุน้ำอะครับ เราจะมีโปเกมอนได้ หก ตัวถูกป่ะครับ ซึ่งเราสามารถมี Mega หรือว่า Primal ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็จะเป็นไม่อันดับ หนึ่ง ก็อันดับ สอง เลือกใส่มาสักตัว ทีนี้อีก ห้า ช่องที่เหลือนะครับ การที่คุณจะปั้นทีมน้ำให้ดีที่สุดก็คือคุณต้องยัด Shadow Kyogre เข้าไปในอีก ห้า ช่องที่เหลือนะครับ ซึ่ง Primal กับ Mega มีได้แค่ตัวเดียวต่อปาร์ตี้ แต่ว่า Shadow Pokemon หรือตำนานสามารถมีได้ ห้า ตัวหรือว่า หก ตัวก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณจะจัดทีม เพราะฉะนั้นตัวนี้จับให้ได้เยอะที่สุดก็พอนะครับ ก็มาอุดรูทีมตีธาตุน้ำของคุณไป แต่ถ้าจะให้มันเก่งที่สุดนะครับ แนะนำว่าจับมาแล้วปั้นมันด้วยนะครับ ถ้าจับมาแล้วใช้ตีเลยก็อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ โดยกิจกรรมแก๊งล็อกเก็ตจะไปจบวันอาทิตย์นะครับ ตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้า และไคโอกาก็จะมาหกโมงเช้าวันเสาร์จนถึงสี่ทุ่มวันอาทิตย์ Max Monday เป็นหกโมงถึงหนึ่งทุ่ม Dynamax Trapinch นะครับ ชั่วโมงสปอตไลท์หกโมงถึงหนึ่งทุ่มเป็น Plusle กับ Minun นะครับ เอ็กซ์ พี สอง เท่าจากการจับ และกิจกรรม Cozy Companion จบตอนสองทุ่มวันอังคารนะครับ ก็หมดเวลาการหา Frosmoth แล้วก็ Snom นะครับ ต่อมา PVP เปลี่ยนวันพุธตีสี่นะครับ เป็น Great League Ultra League Master League อย่างที่รู้ๆนะครับ Great League จำกัด ซี พี หนึ่งพันห้าร้อย Ultra League จำกัด สองพันห้าร้อย Master League ไม่จำกัด ซี พี ชั่วโมงตีบอสวันพุธหกโมงถึงหนึ่งทุ่มเป็นโฮโอนะครับ ตอนนี้ช่องของผมใน YouTube ก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจและอุดหนุนผมได้แล้วนะครับสำหรับสมาชิกผมก็จะคอยแชร์ข้อมูลตัวตี Max Battle โปเกมอนที่เล่น PVP ได้ แล้วก็ตารางกิจกรรมประจำเดือนนะครับ แล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวผมจะมีการแจกของนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสมาชิกและยังไม่ add เพื่อน สามารถคอมเมนต์รหัสเพื่อ add เพื่อนได้ในใต้คลิปนี้เลยครับ หรือไม่ก็เข้าไปในกลุ่ม Open Chat ใน ไลน์ ก็ได้ครับ และกิจกรรมสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับ กิจกรรม PVP World Championship นะครับ โดยกิจกรรมนี้จะมาแค่วันศุกร์ตอน สิบโมงเช้านะครับจนถึงวันอาทิตย์ตอน สองทุ่มโบนัสนะครับเทรดพิเศษได้ ห้า ครั้งต่อวันนะครับ เพิ่มโอกาสเจอโปเกมอนจากการเล่น PVP ชนะนะครับ เพิ่มโอกาสได้รับ Shiny ปิกาจูนะครับ ใส่ชุดแจ็คเก็ต ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะมีการเปิดตัวปิกาจูสวมเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้นี่แหละครับ แล้วก็มีโอกาสออก Shiny นอกจากนั้นตอนที่เราเล่น PVP นะครับ จะมีสนามประลองแล้วก็เพลงประกอบพิเศษให้ด้วยนะครับ โบนัสนี้มาตั้งแต่วันแม่นะครับ ตอนตีสามตัวอย่างก็ตามนี้เลยครับ และจะมีโปเกมอน สี่ ตัวที่ได้ท่าพิเศษนะครับ ก็จะเป็นลาปาสได้ท่าตอนจับนะครับ ในขณะที่ไพรเมปแล้วก็แอนนาฮิเลตเราต้องแปลงร่างมันเป็นร่างนี้ถึงจะได้ท่าพิเศษ และโดโอหรือว่าคลอสไซก็ถ้าเราแปลงร่างมาเป็นโดโอก็จะได้ท่าพิเศษ โปเกมอนป่าเป็น สิบ ตัวนี้นะครับ ตัวที่แนะนำมีแต่ PVP นะครับ ตัวแรกแมงกี้นะครับ แปลงร่างไปเป็นไพรเมปเอาไปเล่น Great League Ultra League ได้ด้วยท่าเร็ว Karate Chop ท่าชาร์จ Lead Fist แล้วก็ Close Combat ร่างสาม Annihilape เอาไปเล่นได้ทุกลีกนะครับ โดยท่าเร็วเคาน์เตอร์ท่าชาร์จ Lead Fist แล้วก็ Close Combat ตัวต่อมามาริวนะครับ แปลงร่างไปเป็นอซูมาริวเอาไปเล่น Great League ได้ด้วยท่าเร็ว Bubble ท่าชาร์จ Ice Beam แล้วก็ Play Rough ต่อมา Paldean Wooper นะครับ แปลงร่างไปเป็น Clodsire ตัวนี้เอาไปเล่น Great League ได้ด้วยท่าเร็ว Poison Sting Sludge Bomb แล้วก็ Earthquake ตัวต่อมา Spoink นะครับ แปลงร่างไปเป็นกรัมพิกตัวนี้เอาไปเล่น Ultra League ได้ด้วยท่าเร็ว Psywave ท่าชาร์จ Dynamic Punch แล้วก็ Shadow Ball ตัวต่อมา อินเคนะครับ แปลงร่างไปเป็นมาลามาตัวนี้เอาไปเล่น Great League Ultra League ได้ด้วยท่าเร็ว Psy Wave ท่าช้า Super Power แล้วก็ Foul Play ลูกิดี้นะครับ ตัวนี้แปลงร่างไปเป็นโควิไนท์เอาไปเล่น Great League Ultra League ได้ด้วยท่าเร็ว Sand Attack ท่าช้า Sky Attack แล้วก็ Iron Head และตัวนี้ในอนาคตก็มีร่างกิกันทาแม็กด้วยนะครับ หา candy เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ ต่อมาฟิลโคโค่นะครับ แปลงร่างไปเป็นสกิลไรเดอร์ตัวนี้เอาไปเล่น Ultra League ได้ด้วยท่าเร็ว Incinerate ท่าชาร์จ Torch Song แล้วก็ Shadow Ball ฟริลลิชนะครับ แปลงร่างไปเป็นเจลิเซนตัวนี้เอาไปเล่น Great League Ultra League ได้ด้วยท่าเร็ว Hex ท่าชาร์จ Surf แล้วก็ Shadow Ball ตัวสุดท้ายวอลลบี้นะครับ แปลงร่างไปเป็นแมนดีบัสตัวนี้เอาไปเล่น Great League Ultra League ได้ด้วยท่าเร็ว Snore ท่าชาร์จ Dark Pulse แล้วก็ Aerial Ace นอกจากนั้นวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ก็จะมีโบนัสเพิ่มเติมด้วยนะครับ Stardust จากการชนะ PVP จะคูณ สี่ นะครับ PVP ได้ร้อยครั้งต่อวัน งานวิจัยจำกัดเวลาแจกนะครับ ซึ่งปกติงานวิจัยจำกัดเวลาในกิจกรรมแบบนี้ก็จะให้ที่เปลี่ยนท่าสีรุ้งนะครับ แล้วก็รางวัลที่เป็นโปเกมอนจากการชนะ PVP ก็จะมีค่า ไอ วี ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ก็คือไม่ได้การันตีที่ ไอ วี สิบ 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 และกิจกรรมนี้ก็จะไปจบตอนวันอาทิตย์ตอน สองทุ่มครับก็ผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านมากๆเลยนะครับ การที่ทุกท่านช่วยสนับสนุนผมก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Pokemon Go ในสัปดาห์นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ